ครับวันนี้มาดูวิธีการเอาท่อติดกาวออกจากข้อต่อนะครับ ผมจะใช้ตัวเป่าลมร้อนนะครับ
ปกตินะครับ อันนี้เป็นกล่องของ
เป่าเข้าไปนะครับ
อันนี้คือกล่องของ3ตัว
ค่อยๆหมุนไป
เป็นไง คุณผู้ชาย ขอบคุณด้วย ขอบคุณด้วย
อันนี้แบบไม่ตัดเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับพอเห็นเริ่มว่า ไอตัวท่อมันเริ่มอ่อนแล้วก็ปิดนะครับ
อันนี้คือของพี่บอ
คราวนี้ก็เอาไข่ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เอาใหม่
ผมไม่บอก
ยังอ่อนไม่พอ
เป็นโฟม
เมื่อกี้ก็เอาไขควงเข้าไปปุ๊บก็ รู้สึกว่ามันยังแข็งอยู่ก็เลย
นี่ก็เป็นแล้ว
พอแล้วเริ่มอ่อนแล้วครับ
เป็นตุ๊กตา
นี่ครับ
มีตุ๊กตานะฮะอยู่นี้ด้วย
นี่ครับงัดไปครับงัดไป
ครบหมดแล้ว
งัดไปแล้วมันจะหลุดตรงที่เราทากาวจนถึงสิ้นสุดนะครับตัวนี้จะกาวจะลึกนะครับเพราะว่า เรา ทำท่อ แล้วก็เอาไขควงหมุนอย่างนี้ครับ
ไปยังไง
นี่ครับ
โอเค
เรียบร้อยนะครับ
ตุ๊กตาซื้อนะ